สวัสดีครับผม ก็พ้อกันอีกเช่นเคยครับผม กับหมูน้อยคนต่อนกตกปลาครับผม วันนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานพี่น้อง เอานกออกมาต่อครับผม เสียงนกป่าพี่น้อง หนึ่งกุ๊ก ได้ยินบ่ครับพี่น้อง แต่ว่าสิลงบ่บุดอก เขาเจ้าอ้างไว้ บ่คือดอกพี่น้อง ขันอยู่นี่ นี่ครับ ขันอยู่ต้นนี่ แต่บ่ยอมลง กลับบ้านนะครับ เมื่อกี้นกกระปูดลงใส่เจ้าอ่างครับเมื่อกี้นี่